ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เมื่อวันที่จะไปมาเลเซียเนี่ย ในการประชุมตอนบ่ายเตรียมการเนี่ยไม่มีเรื่องกองทัพอยู่นะ ไม่มีเรื่องกองทัพอยู่ที่จะไปนะ
เพราะฉะนั้นจะไปโทษทหารไม่ได้นะครับต้องโทษรัฐบาลนั่นแหละนะครับ
นักรบพูดแล้วปมเขมรยึดตาควายเปิดข้อมูลทางทหารแฉรัฐบาลทำไทยเสียเปรียบสุดอึ้งภูมิธรรมเจรจาหยุดยิงทั้งที่ไม่ผ่านความเห็นของกองทัพสำหรับประเด็นตาควายค่ะที่กองทัพมีการออกมาแถลงยอมรับว่าเขมรยึดปราสาทตาควายจริงนั้นล่าสุดค่ะมีการออกมาเปิดเผยว่าตัวต้นเหตุที่ทำให้เขมรยึดตาควายซึ่งเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยก็คือรัฐบาลเพราะว่ามีข้อมูลวงในค่ะมีการออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายภูมิธรรมเวชยชัยนายกรัฐมนตรีรักษาการมีการนัดหมายวันเวลาในการเจรจาหยุดยิงเรียบร้อยแล้วแต่กลับไม่มีการพูดคุยกับกองทัพก่อนไปเจรจาจนทำให้ไทยเสียเปรียบโดยข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยโดยนายสมชายแสวงการอดีตสวที่มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการไทยมูฟทอล์กเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาเราลองไปฟังกันเลยค่ะ
เรียนว่ากองทัพกับ ฝ่ายการเมือง
คนละเรื่องกันเลย
มันอีหลักอีเหลือ
ผมเอาข้อมูลจากในกองทัพแล้วกัน เมื่อวันที่จะไปมาเลเซียเนี่ย ในการประชุมตอนบ่ายเตรียมการเนี่ยไม่มีเรื่องกองทัพอยู่นะ ไม่มีเรื่องกองทัพอยู่ที่จะไปนะแต่ตอน
ฮะ
2 ทุ่มมาโทรไปหาผบ.เหล่าทัพ2ท่านขอให้ขึ้นเครื่องบินตอนเช้าด้วยท่านปฏิเสธที่จะไป
นอกจากนี้เรายังได้มีการถามความคิดเห็นเรื่องเขมรยึดปราสาทตาควายกับอาสาสมัครทหารพรานนนนาวินอดีตทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยด้วยซึ่งท่านก็ได้มีการให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจและในนามของนักรบยังมีการฝากบอกด้วยว่าประเทศไทยจะต้องมีการยึดปราสาทตาควายคืนมาให้ได้เท่านั้นอย่าให้ทหารไทยต้องสูญเสียเปล่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็ตามที่ได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารมาตลอดนะครับก็เป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะ นำข้อมูลชิ้นนี้ออกมาเผยแผ่สู่ทางสาธารณะได้นะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าก็มีข้อมูลพอมีข้อมูลปุ๊บก็พยายามจะส่งเข้าไปในเฟซแล้วก็ในเพจแต่ว่าเหมือนว่าถูกทัวร์เนี่ยนะครับก็ลงอย่างหนักก็เลยมีความจำเป็นที่ผมจะต้องลบโพสต์ออกไปแล้วก็ให้ทางก็เรียกว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไม่ว่าจะเป็นโฆษกของกองทัพบกกองทัพภาคที่2เขา มา แถลงข่าวเองครับ ครับแน่นอนชัดเจนครับว่า ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของคนไทยเป็นของประเทศไทยแน่นอนชัดเจนนะครับเพราะว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมก็เคยทำคลิปแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบว่าขณะนี้ทางกัมพูชาเนี่ยมีความต้องการที่จะยึดปราสาทตะเมินทมปราสาทตาควายแล้วก็ พื้นที่ช่องบกนะครับอันนี้ผมก็ยืนยันมาตลอดแล้วก็ในช่วงก่อนปีพ.ศ. 2554 ทหารของกัมพูชาเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาบริเวณปราสาทตะเมินทมแล้วก็ปราสาทตาควายนะครับเป็นทหารพรานของชค513ค่ายปักธงชัยเข้าควบคุมและประจำการอยู่ทั้งหมดครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นปัญหาซะแล้วนะครับอันนี้เป็น แง่คิดมุมมองส่วนตัวของ ผมเองนะครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้เดินทางไปที่ปราสาทตาเมืองทมแล้วก็ปราสาทตาควายเนี่ยค่อนข้างจะ บ่อยครั้งนะครับพูดง่ายๆผมเดินทางไปที่นั้นจนเห็น ทุกภาพนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายเราของเขมรของกัมพูชาแล้วก็สภาพภูมิประเทศในพื้นที่เนี่ยนะครับผมก็เคยไปมาแล้วก็เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ มีคำสั่งให้หยุดยิงนะครับมีการเจรจาให้หยุดยิงเมื่อค่ำคืนวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับก็คือทางนายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับในการพูดคุยการเจรจาแต่ว่าเงื่อนเวลาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่า ทางคณะรัฐบาลที่เข้าไปพูดคุยที่มาเลเซียเนี่ยได้มีการติดต่อพูดคุยกับ ทางทหารเข้าไหมนะครับจริงๆแล้วต้องเปิดโอกาสให้ทหารเนี่ยเขาปฏิบัติภารกิจให้แล้วเสร็จก่อนที่จะเข้าไป พูดคุยไปเจรจาแต่นี่นะครับมันเหมือนว่าไปบีบเวลาในการปฏิบัติภารกิจของเขาจริงๆมันต้องติดต่อประสานงานกันก่อนว่าภารกิจที่เราปฏิบัติอยู่สามารถยึดปราสาทตะเมินทมได้หรือยังสามารถยึดปราสาทตาควายได้หรือยังภูมะเขือเนี่ยยึดได้หรือยังช่องบกช่องอานม้าเนี่ยยึดได้หรือยังนะครับถ้าทางทหารเขาบอกว่ายึดได้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับค่อยเข้าไปเจรจาแต่ในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับทหารของฝ่ายเราเนี่ยก็กำลังตะลุมบอลอยู่กับทหารของกัมพูชาเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับไม่ว่าจะฝ่ายไทยหรือกัมพูชาถ้าเขายึดพื้นที่เป้าหมายซึ่ง เป็นพื้นที่เนินสูงข่มแล้วก็ เป็นที่ที่ได้เปรียบทางยุทธวิธีเนี่ยนะครับมันจะเสียเปรียบในทันทีเพราะว่าการพูดคุยการเจรจาเนี่ยให้ ลงนามหยุดยิงในเวลา 24 นาฬิกาของค่ำคืนวันที่ 28 เพราะฉะนั้นการปฏิบัติภารกิจทางทหารเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทหารเนี่ยยังปฏิบัติไม่สำเร็จแต่ทางฝ่ายการเมืองเนี่ยไปเจรจาก่อนประมาณนี้ครับผม
แน่นอนว่าตรงปราสาทตาควายเนี่ยมันมีในส่วนของกำลังพลนะคะทั้งของไทยเองเนี่ยก็มีการได้รับบาดเจ็บนะคะเกิดความสูญเสียด้วยตรงบริเวณปราสาทตาควายมีการพลีชีพเพื่อปราสาทตาควายไปแบบนี้เนี่ยทางเราเนี่ย ควรจะแบบมีการยึดคืนไหมในมุมมองของคุณนนทวินนะคะ
ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับ อย่างไรเสียจะต้องเปิดยุทธการแล้วก็ยึดพื้นที่ดังกล่าวคืนนะครับถ้าเราไม่ยึดคืนเนี่ย ทัวร์ก็จะไปลงทางทหารทางรัฐบาลแต่ว่าในแง่คิดมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับก็ขอให้กำลังใจ พี่น้องทหารของผมไม่ว่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษไม่ว่าจะเป็นทหารราบอาสาสมัครทหารพรานตชดหรือว่าอส ก็แล้วแต่ก็ขอให้กำลังใจแต่ว่า ต้องปฏิบัติการเอาคืนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยแต่ทางเขมรเนี่ยเขาอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่ซึ่งยังไม่มีการปักปันเขตแดงแต่ว่า ถ้าเขมรเขายึดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวมันก็ยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทเพราะฉะนั้นทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยจะต้องถอนกำลังถอยออกจากบริเวณเนิน350หรือว่าปราสาทตาควายนะครับต้องถอยออกไปถ้าไม่ถอยออกไปฝ่ายไทยเนี่ยต้องเปิดยุทธการยึด พื้นที่บริเวณปราสาทตาควายคืนครับ
แต่คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าเราเปิดปฏิบัติการปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะไปผิดข้อตกลงในเรื่องของการหยุดยิงหรือเปล่านั่นน่ะสิ
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาครับผมเพราะว่า มันเหมือนว่าทาง ทหารกับทางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้คุยกันนะครับพอไม่ได้คุยกันการเมืองก็ทำหน้าที่ของการเมืองทหารก็ทำหน้าที่ของทหารแต่พอการเมืองไปพูดคุยไปเจรจาหยุดยิงนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดการหยุดชะงักแต่ว่าขณะนี้ตามที่มีข้อมูลข่าวสารเนี่ยทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่นะครับก็คือเข้ามาเรื่อยเติมกำลังเข้ามาเรื่อยประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าขณะนี้นะครับทางทหารเนี่ยถูกทางการเมืองเนี่ยกดดันอย่างหนักเหมือนกันนะครับก็ไม่แน่ใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นก็คือ การเมืองเนี่ยอ่อนแอแต่ว่าทางทหารเนี่ยเขาเข้มแข็งแต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากก็เรียกว่ากองทัพบกได้ด้วยเหตุนี้นะครับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทางทหารกับทางการเมืองเนี่ยต้องไปคุยไปประชุมหารือกันให้เบ็ดเสร็จจากนั้นนะครับก็ต้องออกมาแถลงข่าวแจ้งพี่น้องประชาชนว่าจะเดินในทิศทางไหนจะ เคลื่อนกำลังเข้าโจมตีหรือไม่หรือจะปล่อยปละละเลยให้เขมรเขายึดพื้นที่ บริเวณปราสาทตาควายไปครองนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปว่าจะทำยังไงต่อครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงรัฐบาลภาคการเมืองบ้างไหมคะในฐานะที่ ก็เป็นอดีตทหารนะคะเคยมีการร่วมรบปกป้องผืนแผ่นดินอธิปไตยแต่จู่ๆวันนี้เนี่ยมันเกิดมีเหตุการณ์ทำให้ ชะงักในเรื่องของปฏิบัติการทางทหารทำให้ปราสาทตาควายถูกยึดเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ย มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงภาครัฐบาลการเมืองบ้างคะ
ครับก็อยากจะฝากถึง รัฐบาลนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองว่าการปฏิบัติในลักษณะนี้นะครับ อย่าทำเลยนะครับอย่าทำเลยต้องติดต่อต้องประสานงานกันให้ชัดเจนว่าขณะนี้ การปฏิบัติทางทหารเนี่ยได้คืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนสามารถยึดพื้นที่เป้าหมายได้หรือยังยึดปราสาทตะเมินทมได้หรือยังยึดปราสาทตาควายได้หรือยังยึดภูมะเขือได้หรือยังปราสาทโดนตวนเนี่ยยึดได้หรือยังช่องอานม้าช่องบุกเนี่ยยึดได้หรือยังนะครับต้องคุยกันก่อนถึงแม้ว่าจะมีการนัดหมายแต่ว่าให้ตรวจสอบข้อมูลข่าวให้ชัดเจนก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยไปเจรจานะครับแต่ถ้าเราเสียเปรียบหรือว่าเพียงพล้ำเนี่ยนะครับก็อย่าพึ่งเพราะว่าต้องเปิดโอกาสให้ทางทหารเนี่ยเขาได้ทำงานด้วยการไปจำกัดเงื่อนเวลาเนี่ยทหารเขาทำงานไม่ได้ด้วยเหตุที่เงื่อนเวลาเนี่ยมันมาบีบนะครับในวันที่ 28 เนี่ยไปคุยพอตกกลางคืนเวลา 24 นาฬิกาให้ หยุดยิงนะครับทหารเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจะไปโทษทหารไม่ได้นะครับต้องโทษรัฐบาลนั่นแหละนะครับ